ครั้งนี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์เสียชีวิต
ใช
ของห่ นุ่มคนหนึ่งมันคือยังไงเอ่ย
เป็นเรื่องราวที่เป็นโจร เป็นโจรไปขโมยสายไฟ
อืม
เออ แล้วปรากฏว่าเสียชีวิตเพราะว่าพลาด
ขโมยสายไฟ
ใช่ เขาไปลักลอบตัดสายไฟที่ฟาร์มไก่ร้างที่จังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ ว่าเป็นเรื่องราวอย่างไรนะคะ โดยมีทั้งหมด สี่ คนค่ะ เขาลักลอบเข้าไปตัดสายไฟในฟาร์มไก่แต่ว่าถูกช็อตดับไปหนึ่งคน
ค่ะ อืม
แต่คนที่เสียชีวิตไปเนี่ย เพื่อนเขาอีกสามคนเนี่ย นำร่างของเขาเนี่ยไปวางไว้อยู่ที่หน้าโรงพยาบาล แล้วก็ขับรถหนีออกมาเลย
อ๋อคือเอาเพื่อนไปไว้ที่หน้าโรงพยาบาลด้วย
ใช่ เออ คือก็อาจจะเป็นห่วงหรือเปล่า
ก็อาจจะเป็นห่วง
อืม แล้วก็หนีไปไง เพราะว่าตัวเองกระทำความผิดนะคะ
อา
ซึ่งก็เป็นเรื่องราวของเมื่อวานนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบ กันยานะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.สีคิ้ว
ค่ะ
อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ได้ควบคุมตัวนายสายชนสิงหาน อายุ ยี่สิบสาม ปี นายละดวงศรีแสง อายุ สี่สิบสี่ ปี และนายแดนขาบจันทึก อายุ สามสิบเก้า ปีทั้งหมดเป็นชาวสีคิ้วหมดเลยนะคะ
ค่ะ อืม
คือ สี่ คนอะสามคนที่ถูกจับเนี่ย เขาไปก่อเหตุ อ่ะ สามก่อนนะที่ยัง ยังมีชีวิตอยู่เข้าไปขโมยสายไฟในฟาร์มไก่ร้าง
ค่ะ
ก็คือจะอยู่บริเวณถนน ริมถนนมิตรภาพฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานคร
ค่ะ
อ่ะ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ประมาณช่วงตีสองของตีสองครึ่งของวันที่ ยี่สิบ เนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาได้รับการแจ้งจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านใหม่สำโรงนะคะ
ค่ะ
ว่ามีเยาวชนก็คือผู้เสียชีวิตเนี่ย
อืม
อายุ สิบสี่ ปี เขาไปพบว่ามีรอยไหม้ตามผิวหนังหลายจุดคล้ายถูกไฟช็อต
ค่ะ
หน้าผากแตกเป็นแผลขนาดใหญ่ โดยตรวจสอบนะคะ ก็พบว่ามีผู้ชายสองคนเนี่ยเขาขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ค่ะ
อ่ะนึกออกไหมรถพ่วงข้างอ่ะ ตามต่างจังหวัดอ่ะ มาส่ง
อืม
เป็นมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน แล้วก็รถพ่วงข้างอ่ะเนาะ
เขาเรียกว่าซาเล้งใช่ไหม
เออซาเล้งใช่ไหมเออ
อืม
นั่นแหละ แล้วก็ทิ้งร่างผู้เสียชีวิตเอาไว้ที่หน้าโรงพยาบาล แล้วก็รีบขับรถหนีออกไปเลย แต่ว่ากล้องวงจรปิดจับได้ไงน้องเฟิร์น
อาจับได้สิหน้าโรงพยาบาล
เออขนาดนั้นน่ะ แล้วก็เห็นภาพทั้งหมดเลยนะว่าเขาเนี่ยพยายามเอาร่างของผู้บาดเจ็บเนี่ย
ค่ะ
ไปทิ้งไว้ แล้วก็รีบหนีไปเลย หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนของสภ.สีคิ้วนะคะ ก็ได้ไปตรวจสอบของบ้านผู้ เอ่อ บ้านผู้ตาย
ค่ะ
พบว่าคุณสายชนเนี่ยที่ถูกจับเนี่ยอายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นพี่ของเด็กชายคนนี้ เป็นพี่เอาร่างน้องไปทิ้งไว้ที่หน้าโรงพยาบาลน่ะ
ค่ะ
แต่คนอื่นๆเนี่ยตามไปถูกจับได้ที่กระท่อมนะคะ แล้วก็พบว่าฉี่เนี่ยมีสีม่วง ก็คือมียาเสพติดนั่นเอง
อ้าว มียาเสพติด
เอาก็กลายเป็นว่าไปพบว่ามีการเสพยาเสพติดไปอีกนะคะ โดยเบื้องต้นค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้นำทั้งสามคนนะคะ ไป เอ่อแจ้งความนะคะร่วมกันในข้อหาพยายามลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดหรือการพาทรัพย์นั้นไปเพื่อให้พ้นการจับกุมร่วมกันบุกรุกในเวลากลางคืนนั่นเองแต่ส่วนเรื่องของยาบ้าอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าจะตั้งข้อหาไปยังไงนะคะแต่ว่าก็นึกถึงพี่ชายเอาร่างตัวน้องน้องชายตัวเองอะไปทิ้งไว้ตรงนั้นแล้วก็หนีกลับบ้านอะ
ค่ะ อืม คือเราไปด้วยกันน่ะ เราไปปล้นกัน สาม คนน่ะ
เราไปปล้นกันสามคนเออ
เราไปปล้นกัน เราเราอยากได้สายไฟ
อ่ะไปสี่คน
ในฟาร์มไก่นะแล้วก็เสียชีวิต
อืม
แต่ดิฉันก็ไม่รู้ว่าเขาเอาสายไฟไปทำอะไร แปลว่ามันต้องขายได้เงินเนาะ
มันมีทองแดงข้างในมันสามารถลอกเอาไปขายได้
อ๋อทองแดงข้างในใช่ไหม อะ
WeR News ข่าวในมือคุณ